ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมที่ 35 ของซีซั่นที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนี่ยอาร์เซนอลก็บุกไปเอาชนะสเปอร์ได้ 3-2 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ 2-0 ด้วยเช่นกันทำให้ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในลีกล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลก็นำไปจ่าฝูงอยู่นะครับเตะไป 35 เกมเนี่ยมี 80 คะแนน ค่า GD เนี่ยบวกอยู่ที่ 57ส่วนอันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 34 เกมมี 79 คะแนน ค่า GD เนี่ยบวกอยู่ที่ 50 อันดับ 3 เนี่ยเป็นลิเวอร์พูล 35 เกมมี 75 คะแนน ทำให้ตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเหลือแค่ม้า 2 ตัวแล้วเท่านั้น นั่นคืออาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเติบโตขึ้นเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วเนี่ยเอาจริงๆอาร์เซนอลกับซิตี้เนี่ยก็เบียดแย่งแชมป์กันตั้งแต่เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็มาหลุดวงโคจรนะครับด้วยการพลาดไปเองจนสุดท้ายเนี่ยซิตี้ก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าผ่านไป 35 เกมเนี่ย อาร์เซนอลทำได้ดีแบบมากๆโดยเฉพาะในเกมล่าสุดนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ 3-0 ซึ่งคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงหลังเกมนี้กันด้วยรวมถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์นะครับว่าเหลืออีก 3 เกมแล้วเนี่ยทิศทางมันจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับและจุดไหนที่ผมมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้บ้างก็เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมายสารสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่อัตราเต็งแชมป์ล่าสุดก่อนนะครับของ Opta เนี่ยตอนนี้เต็ง1ก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 67.4% ที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์เต็ง2เนี่ยเป็นอาร์เซนอล 32.5% นะครับส่วนเต็ง3เป็นลิเวอร์พูล 0.1% แล้วเท่านั้นก็ชัดเจนนะครับว่าเหลือแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลแล้วเท่านั้นซึ่งถ้าเรามาดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหซิตี้เขาก็มีโอกาสมากกว่า 50% ด้วยซ้ำในการคว้าแชมป์แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ห่างขนาดนั้นนะครับถ้าใครได้ดูเกมล่าสุดของซิตี้เนี่ยโอ้โหพูดได้ตามตรงเลยว่าฟอเรสต์แม่งเล่นดีมากๆแต่ว่าคริสวูดเนี่ยเป็นคนที่แบบทิ้งโอกาสแบบเปล่าประโยชน์จริงๆนะครับผมเนี่ยนั่งเชียร์อยู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความคมนะครับซิตี้เขาก็เอาชนะไปได้ส่วนอาร์เซนอลก็เหมือนจะชนะสบายนะครับครึ่งแรกจบ 3-0 แต่ครึ่งหลังเนี่ยอยู่ๆก็ไปแจกให้เขาเองนะครับโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นดาวิดรายาก็แจกให้สเปอร์นะครับเกมจะได้สนุกสุดท้ายเนี่ยต้องมาลุ้นกันโอ้โหจนถึงช่วงทดเวลานะครับอาร์เซนอลก็เอาตัวรอดไปได้ จุดนี้นะครับทำให้ผมเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยแม่งดูเติบโตขึ้นเยอะมากๆและมีโอกาสแบบจริงๆจังๆที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ได้ด้วยเราไปเริ่มที่ 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงเลยนะครับเกมนี้เนี่ยมิเกล เตต้าก็จัดผู้เล่นชุดเดิมที่เพิ่งจะถล่มเชลซีมา5-0 ซึ่งผมก็เห็นด้วยมากๆนะครับพอประกาศรายชื่อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายใจนะครับเมื่อมีโทมัสปาเตกับดิแคนไลท์ลงสนามและก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะครับกองกลางเซตนี้เนี่ยแม่งเล่นกันได้ดีมากอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเกมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะปรับเข้าสู่รูปเกมได้นะครับแล้วก็ค่อยๆที่จะครองเกม เริ่มเกมนะครับต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยแม่งใส่สุดจริงๆมาด้วยความแบบกระหายมากๆหลังจากที่ไม่ได้ลงมา2สัปดาห์ก็มาบุกใส่อาร์เซนอลก่อนเลยนะครับตามรูปเกมที่สเปอร์เขาถนัดอยู่แล้วส่วนอาร์เซนอลผมชื่นชมมากๆนะครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกเรียกว่าทำได้ดีสุดๆจริงๆนะครับในการตั้งรับและรอสวนกลับคือเวลาสเปอร์บุกเนี่ยความรู้สึกผมอ่ะไม่ได้กลัวว่าจะเสียประตูเลยนะครับต่อให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ครองบอลก็จริงแต่ว่าระบบเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยมันดีมากๆมันยากมากๆที่จะเจาะอาร์เซนอลได้นะครับแล้วก็ใช้โอกาสในการสวนกลับนะครับซึ่งเราเห็นมาเป็นประจำอยู่แล้วว่ากองหลังของสเปอร์เนี่ยเวลาบุกมักจะดันสูงตลอดนะครับผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันต้อง overload ขนาดนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลเวลาตัดบอลได้ก็จะสวนกลับนะครับแล้วก็ลูกแรกเนี่ยมันก็เกิดจากการสวนกลับเร็วนะครับแล้วก็มาได้ลูกเตะมุมและเป็นบุกโยซาก้าที่เปิดเตะมุมเข้าไปนะครับซึ่งลูกนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าค่อนข้างมีโชคด้วยนะครับเมื่อปีแอร์ออยเบียเนี่ยมงเข้าประตูตัวเองไปนะครับอาร์เซนอลก็นำ1-0หลังจากนำ 1-0 นะครับก็ไม่ต่างจากเดิมอาร์เซนอลก็ลงมาแพ็คตั้งรับนะครับแล้วก็ให้สเปอร์เนี่ยบุกเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังหาโอกาสยิงแบบจังๆไม่ได้นะครับมีแค่ลูก set piece ที่โรเมโรเนี่ยมงไปชนเสาซึ่งลูกนี้ก็ควรจะเป็นประตูมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าโชคดีอีกหนึ่งจังหวะละกันแล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับที่ฟานเดอร์เฟนเนี่ยยิงเข้าไปแล้วแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าสกอตซึ่งถ้าเราดูจากภาพช้าเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรนะครับก็เห็นชัดเจนว่าเท้าของฟานเดอร์เฟนเนี่ย เหลื่อมมานะครับมันก็ทำให้เป็นลูกล้ำหน้าชัดเจนอยู่แล้วซึ่งหลังจากนั้นนะครับสเปอร์ก็พยายามบุกใส่และอาร์เซนอลเวลาตัดบอลได้ก็สวนกลับเร็วและทำได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะลูกที่2คาฮาแวตเนี่ยเปิดบอลมาเอาจริงเนี่ยฮาแวตแม่งเปิดช้าไปด้วยซ้ำผมและกลัวว่าจะล้ำหน้าจริงๆแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องชมซาก้าด้วยที่เลี้ยงลายได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วก็ลากเข้าไปเปิดนาติยิงเข้าไปเลยนะครับอาร์เซนอลก็นำ2-0จากนั้นอาร์เซนอลก็มาได้ประตูที่3นะครับจากลูกเตะมุมอีกแล้วโอ้โหเรียกว่าต้องชมนิโคลัสโยเวอร์จริงๆนะครับอาร์เซนอลในตอนนี้เนี่ยมันเก่งมากๆในเรื่องลูกเตะมุมก็เป็นคายฮาแวตนะครับที่หม่งเข้าไป3-0จบครึ่งแรกเนี่ยพูดตามตรงเลยว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกผันได้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเวลานำคู่แข่งถึง 3-0 เนี่ยต่อให้เป็นทีมไหนในโลกก็ยากมากที่จะมาเจาะอาร์เซนอลได้ พอเริ่มครึ่งหลังนะครับก็พูดตามตรงเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่านะครับเอาจริงๆเนี่ยดูดีกว่าในครึ่งแรกด้วยซ้ำการครองบอลเนี่ยอาร์เซนอลกลับมาเหนือกว่าแล้วก็เล่นไปตามจังหวะตัวเองนะครับบุกได้ก็บุกบุกไม่ได้ก็เซตบอลไปนะครับตรงกลางเนี่ยเริ่มที่จะเก็บบอลได้และดูเหมือนว่าสเปอร์เนี่ยค่อยๆยุบไปเองด้วยซ้ำแต่อยู่ๆนะครับดาวิด รายาเนี่ยแม่งแบบมันพลาดแบบไม่มีเหตุผลจริงๆนะครับลูกนี้คือจริงๆเนี่ยผมรู้ว่าเขาตั้งใจที่จะเปิดมาให้ปาเตแต่ว่าจังหวะมันแบบมันไปแล้วแต่พยายามที่จะดึงจังหวะกลับนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยพลาดแต่ที่งงมากกว่านะครับนั่นคือทำไมโรเมโรมาเป็นคนที่ตัดบอลได้ทั้งที่ลูกนี้เนี่ยเป็น open play ปกตินะครับไม่ใช่ set piece โรเมโรแม่งดันขึ้นมาถึงหน้าประตูนะครับแล้วตำแหน่งของโรเมโรใครเป็นคนยืนโอ้โหผมก็งงจริงนะครับว่าแผนของอังเก้เนี่ยเขาใช้ยังไงกันแน่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถือว่ามันได้ผลแล้วกันนะครับเพราะว่าโรเมโรเนี่ยเป็นคนยิงประตูได้และเป็นประตูที่ปลุกความหวังของสเปอร์จริงๆนะครับโอ้โหหลังจากนั้นเลยสเปอร์แม่งมาเป็นพายุมากๆนะครับอาร์เซนอลก็ตั้งรับแต่ก็ยังไม่มีจังหวะที่มันยิงจัดๆนะครับสุดท้ายก็เกิดความผิดพลาดของดีแคนไลท์ขึ้นนะครับทำให้เสียจุดโทษลูกนี้เนี่ยผมเห็นนะครับในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยต่างก็โทษกรรมการว่าทำไมถึงไม่เป่าจุดโทษตั้งแต่จังหวะแรกไม่จำเป็นต้องรอ VAR ทักท้วงมาก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ากรรมการเนี่ยที่ยังไม่เป่าจังหวะแรกนะครับถ้าเราดูในเกมจริงๆเนี่ยดีแคนไลท์หวดไปที่เป้าของเบนเดวิสจริงๆแต่ว่าพอรู้ว่าแม่งพลาดแล้วดีแคนไลท์พยายามที่จะดึงขากลับแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะครับมันหวดเข้าไปแล้วยังไงก็ฟาวแน่นอนผมคิดว่ากรรมการเนี่ยก็อาจจะลังเลเพราะจังหวะนี้นะครับว่าไลท์เนี่ยมันชะลอทันหรือเปล่ามันดึงขากลับได้ทันหรือเปล่านะครับมันก็เลยต้องรอ VAR สุดท้ายเนี่ยพอมาดูภาพช้านะครับมาดูภาพนิ่งเนี่ยยังไงมันก็จุดโทษ 100% นะครับเพราะว่ามันเตะไม่โดนบอลเลยมันโดนคนเต็มๆก็เรียบร้อยนะครับอาร์เซนอลก็เสียจุดโทษไปแล้วก็เป็นซอนเนงมินที่ยิงไล่ขึ้นมา2-3 หลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ซื้อเกมรับแบบเต็มที่นะครับก็เรียกว่าปิดประตูได้เลยนะครับเวลาอาร์เซนอลลงไปตั้งรับเนี่ยยากมากที่จะเจาะเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวรอดไปได้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ควรจะสบายแต่สุดท้ายก็ทำตัวเองนะครับให้ต้องมาเหนื่อยและมาลุ้นในช่วงท้ายเกมแต่ก็ยังดีนะครับที่เอาตัวรอดมาได้แล้วก็เป็น3แต้มที่สำคัญมากๆซึ่งเกมนี้ผมเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าอาร์เซนอลเนี่ยบุกมาชนะสเปอร์ได้มีโอกาสสูงที่จะเป็นแชมป์ได้เหมือนกันในซีซั่นนี้ก็เดี๋ยวไปพูดถึงการแย่งแชมป์กันอีกทีนึงแต่ว่าเราไปดูสถิติหลังเกมกันนิดนึงนะครับเกมนี้เนี่ยสเปอร์ครองบอลถึง 62% นะครับอาร์เซนอลเนี่ย38โอกาสยิงทั้งหมดเนี่ยสเปอร์14ครั้งเข้ากรอบ2ครั้งส่วนอาร์เซนอลเนี่ย9ครั้งเข้ากรอบ3ครั้ง ค่า XG นะครับสเปอร์เนี่ยอยู่ที่ 2.38 แต่อาร์เซนอลเนี่ย 1.08 เท่านั้นได้มา 3 ประตู ก็ถือว่าใช้โอกาสเนี่ยไม่ค่อยเปลืองนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะว่าสเปอร์เนี่ยทำเข้าประตูตัวเองด้วย มันก็เลยมีค่า XG ที่ค่อนข้างน้อย โดยรวมเนี่ยผมรู้สึกชอบวิธีการเล่นของอาร์เซนอลในเกมนี้มากๆนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยอาร์เซนอลมักจะเป็นทีมที่บุกเข้าใส่ อีกทีมหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแม่งแพ้ตลอด ถ้าพูดตรงๆก็คิดสภาพเหมือนอาร์เซนอลเป็นสเปอร์ในตอนนี้ แล้วตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยคล้ายๆกับพวกแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือลิเวอร์พูลนะครับที่เก่าพอในการเล่นเกมใหญ่แล้วก็ปิดเกมได้ ก็ชื่นชมนะครับว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยทำทีมมาได้อย่างแบบถูกต้องมากๆเราไปพูดถึงสถานการณ์ลุ้นแชมป์กันบ้างนะครับ ซึ่งจบจากคู่อาร์เซนอลเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ลงสนามต่อเลยนะครับ แล้วก็ผมก็นั่งดูอยู่เพราะว่าเชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย แม่งมันเสียดายจริงๆนะครับฟอเรสต์เนี่ยเล่นได้ดีมากๆ เล่นได้ดีแบบดีควรที่จะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแต่ว่าประสิทธิภาพนะครับคุณภาพของผู้เล่นในแนวรุกเนี่ยอย่างคริสวูดเนี่ย จอเนี่ยหลายครั้งแต่ว่าแม่งก็พลาดนั่นเองนะครับสุดท้ายก็โดนความคมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้2-0 ถ้าเรามาดูนะครับในเกมนี้ค่า XG ของฟอเรสต์เนี่ย 1.64 ด้วยซ้ำแต่แม่งไม่ได้สักประตูแต่ซิตี้เนี่ย 0.84 นะครับได้มา 2 ลูกโอกาสยิงเนี่ยฟอเรสต์เยอะกว่านะครับ14 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้งแต่ซิตี้เนี่ย11 ครั้งเข้ากรอบถึง 5 ครั้งนะครับดูแล้วมันก็คล้ายๆกับเกมอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับ จะบอกว่ามันคือประสิทธิภาพของทีมลุ้นแชมป์ก็ได้นะครับในเกมที่ยากลำบากเนี่ย แต่ว่าเอาตัวรอดแล้วก็เอาชนะเอา 3 แต้มสำคัญออกมาได้ ก็ทำให้ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเหลือแค่ 3 เกมแล้วเท่านั้นนะครับ เราไปดูโปรแกรม 3 เกมที่เหลือของอาร์เซนอลกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธซึ่งบอร์นมัธตอนนี้ถือว่าฟอร์มกำลังดีมากๆนะครับล่าสุดก็เอาชนะไบรตันไปได้ 3-0 ด้วย แต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะไปเยือนวูฟเกมเยือนอีกแล้วนะครับสำหรับซิตี้ก็รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่าวูฟตอนนั้นเนี่ยจะมีตัวผู้เล่นที่พร้อมขนาดไหนส่วนในสัปดาห์ต่อไปนะครับวันที่ 11-13 นะครับในพฤษภาเนี่ยอาร์เซนอลจะทำศึกใหญ่ที่สุดนะครับใน 3 เกมที่เหลือนั่นคือการไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยูไนเต็ดส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะไปเยือนฟูลแลมซึ่งหลังจากจบเกมฟูลแลมนะครับกลางสัปดาห์เนี่ยจะเป็นเกมตกค้างตรงกับวันที่ 14 พฤษภานะครับเป็นวันเกิดของผมเลยซิตี้เนี่ยบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ขอให้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับขอเป็นสเปอร์เนี่ยเอาชนะซิตี้ให้ได้ แต่อาร์เซนอลนะครับในก่อนหน้านั้นเนี่ยการไปเยือนแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันก็ไม่ง่ายต่อให้สภาพทีมฟอร์มการเล่นเนี่ยอาร์เซนอลจะดูดีกว่าเยอะแต่ว่ายังไงเนี่ยโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาก็ต้องเล่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะให้พูดตรงๆนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยสามารถเอาชนะได้ต่อให้มันอาจจะยากไปหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพด้วยวิธีการเล่นก็ต้องพูดตามตรงว่าอาร์เซนอลเนี่ยแม่งยังดูดีกว่าแมนยูค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับการไปเยือนฟูลแลมเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่คิดว่าการมาเยือนสเปอร์นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเอาชนะสเปอร์ได้โดยวิธีการเล่นที่สวนกลับแต่ซิตี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นทีมตั้งรับและสวนกลับนะครับซึ่งน่าจะเป็นการเปิดหน้าแลกกันมากกว่าซึ่งถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยซิตี้ก็ประสิทธิภาพดีกว่านะครับแต่ผมรู้สึกว่าสเปอร์เนี่ยเขาเป็นเกมที่สำคัญมากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสเปอร์เขาก็ลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเช่นกันนะครับสเปอร์เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ5ของตารางนะครับตามหลังแอสตันวิลล่าอยู่7คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า2เกมเราไปดูโปรแกรมของสเปอร์กันนะครับว่าเจออะไรกันบ้างเกมต่อไปนะครับสเปอร์เนี่ยต้องไปเยือนเชลซีจากนั้นต้องไปเยือนลิเวอร์พูลต่อนะครับในสุดสัปดาห์แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเบอร์ลี่แล้วก็มาเล่นกลางสัปดาห์นะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็น4เกมที่เล่นสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ติดต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตามหลังแอสตันวิลล่าอยู่7คะแนนนะครับ จนถึงเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าตอนนั้นแต้มจะยังไม่ห่างผมคิดว่าสเปอร์เนี่ยยังมีโอกาสในการลุ้น top 4 อยู่แล้วเขาจะเล่นเต็มที่แน่นอนนะครับเพื่อตำแหน่ง top 4 ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสพลาดได้เช่นกันนะครับสำหรับซิตี้ในเกมนี้คือรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่อาจจะเข้าข้างตัวเองไปหน่อยแต่รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยอาร์เซนอลมันโตขึ้นแล้วก็มันดีพอที่จะเป็นแชมป์ได้แล้วจริงๆยิ่งเรามาดูการแข่งขันยิ่งมาดูวิธีการเล่นต่างๆนะครับหรือว่าแบบดวงโชคต่างๆเนี่ย แม้แต่สภาพร่างกายนักเตะในตอนนี้แม่งไม่มีใครเจ็บเลยมันควรที่จะถึงเวลามากๆแล้วที่อาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นแชมป์อาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไปนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอจบนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงส่วนในเกมสุดท้ายของซีซั่นนะครับอาร์เซนอลเจอเอเวอร์ตันเนี่ยชนะแน่นอนนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยเขารอดตกชั้นแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้เขาก็คงเล่นให้ครบ โปรแกรมไปแค่นั้นส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นนะครับ3เกมหลังจากนี้ไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือวูฟฟูลแลมและสเปอร์ผมคิดว่าน่าจะมีสะดุด1เกมอาจจะเป็นในสัปดาห์ที่เจอกับฟูลแลมหรือไม่ก็สเปอร์ก็ได้ส่วนอาร์เซนอลแน่นอนว่าเกมที่อาจจะสะดุดที่สุดนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าจนถึงตอนนี้นะครับเชื่อได้เลยว่าความมั่นใจของนักเตะเนี่ยเขาไม่สนใจแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับเขาแค่ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดคือชนะไปแค่นั้นสุดท้ายเนี่ยจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งปีที่มีการตัดสินแชมป์ด้วยประตูได้เสีย ตอนนี้อาร์เซนอลนำอยู่7ลูกไม่เยอะนะครับสำหรับ7ลูกเนี่ยเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดีมีโอกาสยิงได้ก็ต้องยิงนะครับก็รักษาช่องว่างระยะห่างตรงนี้เอาไว้เพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยมันคือ 0.5 แต้มเลยนะครับเวลาที่คะแนนเท่ากันเนี่ยยังไงมันก็ยังมีความสำคัญมากๆอยู่เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับไปดูเรื่องอื่นๆกันนิดนึงนะครับ อาร์เซนอลก็การันตีในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่คะแนนเนี่ยห่างจากอันดับ 5 ไม่มีทางที่จะไล่ทันแล้ว ส่วนมิเกลเตต้านะครับเก็บชัยชนะ 100 เกมแรกได้เร็วที่สุดเป็นอันดับ 5 ของลีกนะครับ นับตั้งแต่ มีพรีเมียร์ลีกมาเลย อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ ใช้เวลาเร็วที่สุด 134 เกมเท่านั้น ส่วนมิเกลเตต้าเนี่ย 169 เกมนะครับ ซึ่งน้อยกว่าอาร์เซนเวนเกอร์นะครับเวนเกอร์เนี่ย 179 เกม ก็น้อยกว่า 10 เกมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับอาร์เซนอลละกันนะครับ เรียกว่าเป็นทิศทางที่มันน่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ก็เชื่อมือมิเกลเตต้าต่อไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าสุดท้ายใครจะเป็นแชมป์นะครับอาร์เซนอลจะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ